ระเบิดเวลาประกันสังคมไทย เงินบำนาญกำลังจะมอดไหม้แชทหลุดแฉธาตุแท้บอร์ดทวงบุญคุณประชาชน ด่ากราดสื่อ เห่งสวย เงินกองทุน 2.8 ล้านล้านบาทกำลังจะถูกละเลง กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง อย่าพลาดเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องทั้งหมดมันปะทุขึ้นมาจากข้อความไม่กี่ประโยคในกลุ่มไลน์ที่อ้างว่าเป็นของบอร์ดประกันสังคมฝ่ายนายจ้าง
ใช่ ที่โยนระเบิดใส่สื่อด้วยคำว่า สื่อเฮงซวย
แล้วยังหันมาทวงบุญคุณกับเจ้าของเงินตัวจริง บอกว่าทำกำไรให้ตั้ง 80,000 ล้านบาท แล้วตบท้ายด้วยประโยคสุดคลาสสิกจำใส่กะโหลกไว้เสียบ้าง
มันไม่ใช่แค่การพิมพ์ที่พลั้งเผลอ แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดให้เห็นทัศนคติที่อยู่ข้างใน
ถูกต้อง มันคือการจุดไฟในกองเพลิงเลยทีเดียว
กระแสตีกลับมันถึงได้รุนแรงมหาศาล ทั้งจากฝั่งการเมืองและประชาชนทั่วไป
เพราะมันสะท้อนวิธีคิดของผู้บริหารกองทุนที่มีต่อคนที่จ่ายเงินสมทบทุกเดือน ว่ามองเจ้าของเงินเป็นอะไรกันแน่
แล้วที่น่าสนใจคือ ภายในกลุ่มไลน์เดียวกันนั้น พอมีคนหนึงเปิดฉากด่าทอ ก็มีคนอื่นๆ เข้ามาแสดงความชื่นชมให้กำลังใจกันอย่างชื่นมื่น
เหมือนเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มองคนนอกเป็นศัตรู
ประมาณนั้นเลย
ทันทีที่เรื่องแดง รักชนกศรีนอกจากพรรคประชาชนก็ออกมาขยี้ต่อทันที
ทิ้งบอมเป็นปริศนาอักษรย่อทอทหาร แล้วปล่อยภาพแชทส่วนที่แสดงการให้กำลังใจบอร์ดคนนั้นออกมาอีก
เหมือนเป็นการบอกว่านี่ไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่เป็นทัศนคติของคนทั้งกลุ่ม
และความเย่อหยิ่งแบบนี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไป ซึ่งพวกเขาก็อ้างว่ามาจากผลงานชิ้นโบแดง
ก็คือกำไร 80,000 ล้านบาท
ใช่เลย
พวกเขาชูตัวเลข 80,000 ล้านบาทนี่แหละเป็นเกราะกำบัง เป็นเหมือนใบประกาศความสำเร็จ
แต่พอเราลองมาส่องกล้อง ขยี้ตัวเลขนี้ดูจริง ๆ ภาพที่เห็นมันกลับเป็นหนังคนละม้วนเลย
กำไรก้อนนี้มันใหญ่จริงหรือเมื่อเทียบกับขนาดกองทุนทั้งหมด
มันคือมายาภาพทางตัวเลขโดยแท้ กองทุนประกันสังคมมีขนาดมหึมาถึง 2.88 ล้านล้านบาท
2.88 ล้านล้าน
กำไร 80,000 ล้านบาทที่เอามาคุยโว้ พอคำนวณออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนแล้ว มันอยู่ที่แค่ 2.29% ถึง 2.7%เท่านั้น
ตัวเลขนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ถ้าไม่เอาไปเทียบกับตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุด
ก็คืออัตราเงินเฟ้อ
แปลว่าต้องดูว่าเงินมันโตทันของที่แพงขึ้นหรือไม่ แล้วสถานการณ์จริงเป็นยังไง
สถานการณ์จริงคือหายนะ อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3%
แต่ผลตอบแทนทำได้แค่ 2.7%
มันต่ำกว่าเงินเฟ้อ นั่นแปลว่ามูลค่าที่แท้จริงของเงินในกองทุนกำลังลดลงทุกวินาที
เงินทุกบาททุกสตางค์ของผู้ประกันตนที่ใส่เข้าไป มันกำลังด้อยค่าลงเรื่อยๆ แม้จะมีสิ่งที่เรียกว่ากำไรมาโปะแล้วก็ตาม
นี่ไม่ใช่การบริหารให้เงินงอกเงย แต่นี่คือการบริหารที่ทำให้เงินของผู้ประกันตนจนลง
แล้วถ้ามองย้อนไปไกลกว่านั้นล่ะ
ถ้ามองย้อนไปตลอด 35 ปีที่ผ่านมา ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่เพียง 1.86%ต่อปีเท่านั้น มันคือการขาดทุนอย่างต่อเนื่องยาวนาน
เท่ากับว่าเงินที่ถูกหักไปทุกเดือน แทนที่จะโตขึ้น กลับมีมูลค่าลดลงเมื่อเวลาผ่านไป และยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหม
ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการบริหารที่ซ่อนอยู่อีก
เรื่องนี้เป็นอย่างไร
หนักกว่านั้นอีกคือเรื่องค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการหรือ expense ratio ที่สูงถึง 2-3%ของเงินสมทบ
2-3%เลยเหรอ
เพื่อให้เห็นภาพว่ามันเลวร้ายขนาดไหน กองทุนระดับโลกที่มีประสิทธิภาพเขาคิดค่าธรรมเนียมกันแค่ 0.03%
0.03
มันต่างกันราวฟ้ากับเหว เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราจ้างคนมาทำงานอย่างหนึ่ง
คนที่มีฝีมือระดับโลกเขาคิดค่าจ้าง 3 บาท แต่ประกันสังคมเราจ้างคนทำงานเดียวกันในราคา 200-300 บาท
แล้วผลงานที่ได้คือทำให้เงินเราหดเล็กลง นี่คือการขาดทุนซ้ำซ้อนสองชั้น
ขาดทุนจากผลตอบแทนที่แพ้เงินเฟ้อ แล้วยังมาขาดทุนจากค่าบริหารที่แพงมหาโหดอีก
ถูกต้อง
พอเห็นภาพการบริหารจัดการเงินลงทุนที่ล้มเหลวแบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีคำถามตามมาว่า แล้วเงินส่วนอื่น ๆ ถูกเอาไปใช้อย่างไรบ้าง
ซึ่งข้อมูลที่ปรากฏออกมามันชวนให้ตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณอย่างสุด
มันคือการตอกย้ำภาพความไม่สมเหตุสมผลในการใช้เงิน
ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการบริหารที่ซ่อนอยู่อีก
เรื่องนี้เป็นอย่างไร
หนักกว่านั้นอีกคือเรื่องค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการหรือ expense ratio ที่สูงถึง 2-3%ของเงินสมทบ
2-3%เลยเหรอ
เพื่อให้เห็นภาพว่ามันเลวร้ายขนาดไหน กองทุนระดับโลกที่มีประสิทธิภาพเขาคิดค่าธรรมเนียมกันแค่ 0.03%
0.03
มันต่างกันราวฟ้ากับเหว เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราจ้างคนมาทำงานอย่างหนึ่ง
คนที่มีฝีมือระดับโลกเขาคิดค่าจ้าง 3 บาท แต่ประกันสังคมเราจ้างคนทำงานเดียวกันในราคา 200-300 บาท
แล้วผลงานที่ได้คือทำให้เงินเราหดเล็กลง นี่คือการขาดทุนซ้ำซ้อนสองชั้น
ขาดทุนจากผลตอบแทนที่แพ้เงินเฟ้อ แล้วยังมาขาดทุนจากค่าบริหารที่แพงมหาโหดอีก
ถูกต้อง
พอเห็นภาพการบริหารจัดการเงินลงทุนที่ล้มเหลวแบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีคำถามตามมาว่า แล้วเงินส่วนอื่นๆ ถูกเอาไปใช้อย่างไรบ้าง
ซึ่งข้อมูลที่ปรากฏออกมามันชวนให้ตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณอย่างสุด
มันคือการตอกย้ำภาพความไม่สมเหตุสมผลในการใช้เงิน
ๆ มีการใช้งบ 12 ล้านบาทไปสร้างโรงอาหารให้กระทรวงแรงงาน
ซึ่งมันเป็นคนละส่วนงานกันเลย
แล้วก็มีการแจกปากกาหรูยี่ห้อดัง ราคาด้ามละเกือบ 800 บาท ให้กับข้าราชการระดับสูงและที่ปรึกษา
ยังไม่นับรวมข้อเสนอของงบประมาณทำเสื้อ หมวก ปฏิทินต่างๆ ที่ถูกบอร์ดบางส่วนคัดค้านไว้ได้ทัน
ปากกาด้ามละ 800 บาท
แต่ในทางกลับกันสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนควรได้รับโดยตรงอย่างค่าทำฟัน 900 บาทต่อปี กลับไม่เคยถูกปรับเพิ่มขึ้นเลยมานานหลายปีแล้ว
มันสะท้อนการจัดลำดับความสำคัญที่ผิดเพี้ยนอย่างรุนแรง
คือให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กน้อยภายใน แต่ละเลยสิทธิประโยชน์พื้นฐานของเจ้าของเงิน
แล้วเมื่อกลับไปดูที่การลงทุนที่อ้างนักอ้างหนาว่าเน้น ความมั่นคงสูงปลอดภัยไว้ก่อน
แต่พอร์ตการลงทุนที่เปิดเผยออกมากลับเต็มไปด้วยสินทรัพย์ที่มีปัญหาอย่างหนัก
กองทุนเข้าไปถือหุ้น EA ในช่วงที่มูลค่ากำลังดิ่งลงเหว
เข้าไปติดกับดักหุ้นสตาร์คที่กลายเป็นมหากาพย์การทุจริตครั้งประวัติศาสตร์ของตลาดทุนไทย
ใช่เลย
ยังมีอีกกรณีที่น่าตกใจ คือตัวกองทุน TU Dome ใช่ไหมที่ควรจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคง
แต่ผลกลับออกมาตรงกันข้าม
เป็นอย่างไรบ้างกรณีนี้
กรณีกองทุน TU Dome คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาดมหันต์
จากมูลค่าลงทุนเริ่มต้น 800 ล้านบาท ตอนนี้เหลือมูลค่าอยู่แค่ 100 ล้านบาท
เงินหายไปเกือบ 90%
90%
การลงทุนในสินทรัพย์ที่ควรจะเสี่ยงต่ำ แต่กลับสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ มันบ่งชี้ถึงกระบวนการคัดเลือกและตรวจสอบการลงทุนที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
นี่ไม่ใช่แค่โชคร้าย แต่มันคือรูปแบบของความล้มเหลวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ผลตอบแทนย่ำแย่ การใช้จ่ายพิสดาร การลงทุนล้มเหลว
ทั้งหมดนี้มันย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกันตน คนที่ต้องใช้บริการระบบนี้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็มีเสียงบ่นออกมาหนาหู
ปัญหาที่ผู้ประกันตนเจอมันรอบด้านไปหมด ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างระบบออนไลน์ที่ล่มเป็นประจำ
เข้าไปทำธุรกรรมไม่ได้
ไปจนถึงเรื่องปากท้องโดยตรง คนที่ตกงานไปขอรับเงินชดเชย ต้องไปรอคิวนานหลายชั่วโมง
บางรายรอนาน 3-4 เดือนกว่าจะได้เงิน ทั้งที่มันเป็นเงินที่เขาควรจะได้รับทันทีเพื่อประคองชีวิต
ยังมีเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาลอีก
พอมีการย้ายถิ่นฐาน ย้ายโรงพยาบาล ก็เกิดปัญหาถูกปฏิเสธการจ่ายเงิน สร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
ปัญหามันสะสมจนขนาดนายกรัฐมนตรีเองยังเคยหลุดคำว่าเห่งซวยออกมา
ตอนที่ไปพบกับประชาชนแล้วเจอปัญหาเรื่องสิทธิประกันสังคม
นี่แสดงว่ามันเป็นวิกฤตที่รับรู้ไปในทุกระดับ
แต่ปัญหาที่เล่ามาทั้งหมด มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นอาการป่วยที่แสดงออกมาให้เห็น
แต่ต้นตอของโรคมันลึกกว่านั้น และน่ากลัวกว่านั้นมาก
คืออะไร
มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่า ถ้ายังบริหารกันแบบนี้ต่อไป กองทุนประกันสังคมจะไม่มีเงินเหลือพอจ่ายผลประโยชน์ให้ผู้ประกันตนในปี 2588
ปี 2588
หรืออีกแค่ 19 ปีข้างหน้าเท่านั้น กองทุนกำลังจะล้มละลาย
19 ปีมันสั้นมากจนน่าตกใจ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมนาฬิกามันถึงเดินเร็วจนใกล้จะถึงวันสิ้นสุดขนาดนี้
สาเหตุหลักมาจากโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ
คนทำงานน้อยลง
ใช่ จำนวนคนทำงานที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมีน้อยลงเรื่อยๆ ส่วนทางกับจำนวนผู้สูงอายุที่รอรับเงินบำนาญซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
เงินไหลเข้ามันน้อยกว่าเงินไหลออก สมการมันไม่สมดุล
และช่องว่างนี้มันกำลังถ่างกว้างขึ้นทุกวัน มันคือระเบิดเวลาทางประชากรศาสตร์ที่กำลังนับถอยหลัง
เมื่อเผชิญหน้ากับหายนะที่กำลังจะมาถึงแบบนี้ ทางออกหรือแผนการที่ผู้บริหารนำเสนอคืออะไร มีการพูดถึงการปฏิรูปโครงสร้าง หรือการลงทุนให้ดีขึ้นหรือไม่
ไม่มีเลย ทางออกที่พวกเขาคิดได้และกำลังทำอยู่ คือการผลักภาระทั้งหมดกลับมาให้ผู้ประกันตน
ด้วยวิธีไหน
ด้วยการปรับเพิ่มเพดานเงินสมทบ จากเดิมที่จ่ายสูงสุดเดือนละ 750 บาท ก็ปรับขึ้นเป็น 875 บาท
และมีแผนจะขึ้นอีก
เป็น 1,000 บาทในปี 2572 และ 1,150 บาทในปี 2575
มันคือการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด คือการรีดเงินจากประชาชนเพิ่ม เพื่อเอาไปเติมในระบบที่กำลังจะพังโดยไม่มีการพูดถึงการแก้ไขที่ต้นเหตุเลยแม้แต่น้อย
สถานการณ์มันเหมือนกับเรือที่กำลังจะจมเพราะมีรูรั่วเต็มไปหมด
แต่แทนที่จะอุดรูรั่ว กัปตันเรือกลับสั่งให้ผู้โดยสารช่วยกันวิทน้ำออกจากเรือให้มากขึ้น
แล้วในขณะที่เรือกำลังจะล่ม กัปตันก็กำลังง่วนอยู่กับการเปลี่ยนกฎบางอย่างบนเรือเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองไว้
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ตรงมาก เพราะในขณะที่กองทุนกำลังเผชิญวิกฤตสูญหวัง สำนักงานประกันสังคมกลับกำลังเปิดรับฟังความคิดเห็นเพื่อจะเปลี่ยนกติกาการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
ในฝั่งของผู้ประกันตนหรือฝ่ายลูกจ้าง
กติกาใหม่ที่ว่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไร และมันจะส่งผลกระทบอะไร
กติกาเดิม ผู้ประกันตน1คนจะมี 7 สิทธิ์ สามารถเลือกผู้แทนได้ยกทีม 7 คน
ทำให้สามารถเลือกทีมที่มีนโยบายไปในทิศทางเดียวกันเข้าไปทำงานได้
แต่กติกาใหม่ที่กำลังจะผลักดันให้ใช้คือ 1 คน 1 สิทธิ์
หมายความว่าผู้ประกันตนหนึ่งคนจะเลือกผู้แทนได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ฟังดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วผลกระทบของมันมหาศาล
การเลือกตั้งแบบยกทีม มันทำให้เกิดทีมบริหารที่เข้มแข็ง มีแนวทางชัดเจน สามารถเข้าไปผลักดันวาระ หรือตรวจสอบการทำงานได้อย่างมีพลัง
แต่การเลือกได้แค่คนเดียว มันจะทำให้ผู้แทนที่เข้าไปเป็นเบี้ยหัวแตก ไม่มีอำนาจต่อรอง ต่างคนต่างมา
ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อถ่วงดุลอำนาจฝ่ายอื่นได้
ฝ่ายที่คัดค้านมองว่านี่คือการรวบอำนาจอย่างแนบเนียน เป็นการลดทอนอำนาจของผู้ประกันตนอย่างจงใจ
ทำให้เสียงของผู้แทนฝ่ายลูกจ้างอ่อนแอลง จนแทบไม่มีความหมาย
และจะทำให้การตรวจสอบการบริหารกองทุนที่ย่ำแย่อยู่แล้วทำได้ยากยิ่งขึ้นไปอีก
ในช่วงเวลาที่กองทุนต้องการการตรวจสอบที่เข้มข้นที่สุด กลับมีความพยายามที่จะทำลายกลไกการตรวจสอบนั้นทิ้งเสีย
ตอนนี้จึงมีการรณรงค์ให้ผู้ประกันตนเข้าไปแสดงความเห็นโหวตคว่ำการเปลี่ยนแปลงนี้ ก่อนเส้นตายวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569
คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องจะได้ไม่พลาดคิดดีๆ